ครับผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ วันนี้พามาที่สวนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็ดยังไม่ออกนะครับ รอบนี้แต่ว่าเรามา ตัดสางเพื่อให้สร้างความโปร่งให้กับ สวนป่าเรานะครับ แต่ก็มีเห็ดผึ้งตองครับเริ่มเห็นละนะครับ จากที่ลงเชื้อไว้นี่นะฮะผึ้งตอง แต่ยังไม่เก็บนะครับ ดอกนี้จะปล่อยให้เขาแก่บานอยู่กับที่นี่เลย นี่เห็นผึ้งตองดอกหนึ่ง เนื่องจากว่า ต้นยางนาที่นี่เราเอาไว้เยอะเกินไปนะครับเราก็ มาเลือกต้นที่เปาตรงสูงสวยงามนะครับ ให้ เอาไว้ให้เขาเติบโตต่อไปส่วนต้นไหนที่ ลำต้นคดงอ เราก็จะตัดสางออกนะครับ เหลือไว้แต่ต้นที่สวยๆเพื่อให้พื้นที่โปร่งเพราะว่าเห็ดระโงกหรือเห็ดต่างๆเนี่ยเขาต้องการพื้นที่โปร่งๆนะครับต้องการให้แสงส่องถึง นะครับเราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็จะลงเชื้อ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะก็ตัดสางออกเยอะพอสมควรนะครับประมาณ 50-60 ต้นแหละครับก็เดี๋ยวจะตัดสางไปเรื่อยๆ แต่ก็ นำ ภาพบรรยากาศมาให้ชมก่อน ร่มรื่นครับ นี่ก็มีเป็นกลุ่มเห็ดอีกกลุ่มหนึ่ง แต่ตอนนี้น่าจะเป็นเห็ดพิษนะครับ ที่แรกเห็นสีเหลืองคิดว่าเห็ดระโงกไม่ใช่นะครับนี่เป็นกลุ่มเห็ดพิษ ว่าดูจากดอกเขาแล้วมีวงแหวนนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแมลงกัดกิน นี่ก็เป็นจอมปลวกที่ให้เห็ดปลวกนะครับ เราจะมาตัดสางพื้นที่กันครับ ก็น่าจะประมาณสัก 3-4 วันนะครับถึงจะเสร็จ อันนี้ก็เริ่มทยอยตัดสางบางส่วนก่อน สร้างความโปร่งให้พื้นที่นะครับ ข้างในยังเข้าไม่ได้ครับรกมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าเข้ามา เริ่มโปร่งแล้วครับ แล้วก็จะมาตัดแต่ง ด้านหน้านั้นเป็นถนนนะครับ มากันน้องดน ส่วนพวกต้นกระถินต้นอะไรเลยปล่อยไว้ก่อน เพื่อให้เขาประคองต้นยางนาให้เป่าตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็10 กว่าปีแล้วครับ ยางนาในพื้นที่1 ไร่ 2 งานนะครับ ก็ทยอยตัดสางไปเรื่อยๆครับไม่ ได้ กำหนดว่าต้องทำวันละเท่าไหร่ก็คือมีเวลาว่างแล้วก็ปลีกเวลาจากที่สวนของบ้านทุ่งมา ตกแต่งมาทำความสะอาดพื้นที่ สวนป่าเรา นะครับ เพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์สร้างความ เหมาะสมในการเกิดเห็ดต่างๆนะครับ อยู่ใกล้ถนนนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา สางกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำไป พื้นข้างล่างนี่จะให้โปร่งโล่งนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเสร็จหรือว่าราดเชื้อจะ พาชมอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ